สวัสดีครับ วันนี้พี่มีสคริปต์ให้มันโชว์แผนที่นะครับ โชว์ชื่อในแผนที่อ่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ World Map เห็นไหม ก็คือแผนที่โลกพอเข้าไปในเมือง นี่ City หนึ่ง ก็ออกมาปุ๊บ มันก็เป็นอย่างนี้แล้ว ไอ้ใบเมเปิลเมื่อกี้หายไปแล้ว โอเค ก็จะมีสคริปต์ง่ายๆนะครับ ก็แค่ว่าเราเอาสคริปต์เนี่ย ม็อก ม็อกเต้าหู้ <laughs> map name เนี่ยครับ อ่านว่าเต้าหู้หรือเปล่าไม่รู้นะ อืม ก็มาวางแค่นี้แหละ เสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากได้ใบเมเปิลใช่ไหม ก็จะต้องเอาภาพสองภาพเนี้ย อืม ถ้าใครอยากได้ใบเมเปิลอ่ะ ภาพสองภาพเนี่ย มาใส่ในโฟลเดอร์ System ด้วย อืม แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนชื่อ map อ่ะ ก็มาเปลี่ยนข้างล่างนี่นะ อันบนไม่ใช่นะครับ อันบนเป็นเป็นชื่อของ ของตรงนี้ให้เห็นว่ามันเป็นแผนที่อะไร แต่ถ้าชื่อ map name จริงก็อันนี้ เป็นภาษาไทยก็ได้ แผนที่โลก สมมติอันล่างเป็นเมืองหลวงแล้วกัน ประมาณนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ ในเซฟพี่ก็จะมีตรงนี้ให้แก้ด้วยนะ อันไปที่เมนเนี่ย ก็จะต้องก๊อปไปตรงนี้ไปลงที่เครื่องด้วย แต่ว่าประเด็นคือภาษาไทยอ่ะ ไอเวลาใบเมเปิลเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดู เนี่ย ข้อเสียของภาษาไทยคือสระตรงนี้จะลอยนะ พี่ลองเปลี่ยนหลายฟอนต์แล้ว มันไม่หายอ่ะ ไม่รู้เป็นไร แต่ว่าเวลาเข้าเมืองเนี่ยตรงนี้มันก็โอเคนะ ไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมสระไม่ลอยไง ก็คือใครอยากจะใช้ใบเมเปิลเอาง่ายๆคือต้อง ต้องยอมเป็นภาษาอังกฤษน่ะ แต่ถ้าใครอยากเป็นภาษาไทยก็ลบไปออกไปเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ยสคริปต์ที่พี่วางเอาไว้เนี่ย ถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องก๊อปมาลงนะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลองเข้าเกมดู มันก็จะไม่มีอะไรนะ มันก็จะมีแค่ตรงนี้ อืม เห็นไหมครับ มันจะไม่มีใบเมเปิลมาไง อืม ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าใครอยากมีก็ก๊อปมาใส่เครื่องด้วย แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นชื่อที่เราต้องการนะ โอเคครับ ส่วนในเรื่องฟอนต์เนี่ย มันต้องไปเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ ให้มันแบบเป็นชื่อที่เราใช้อยู่อะ ฟอนต์ภาษาไทยของเราอะ ก็บางคนอาจจะไม่มีฟอนต์นี้ก็พี่อัพไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ ฟอนต์ไทยต่างๆ ใครหาชื่อแผนที่ที่ไม่มีสระลอยมาได้ ที่ไม่มีสระก็ก็โอเคนะ แบบว่าชื่อว่าอะไรดีอะ ตลาดสดอย่างเงี้ย เออ สมมุตินะ อย่างเงี้ย สมมุติว่าเป็นตลาดสดใช่ไหม โอเคครับ แล้วถ้าใครอยากให้ใบเมเปิลมันมีทุก map ก็ต้องก๊อปไอตัวนี้ไป ลงข้าง map ในนี้ด้วยนะ อืม ก๊อปไป มันก็จะโชว์ชื่อ เมืองหลวง อืม ข้างนอกนี่ก็ คิดเองนะครับ ชื่อเมืองที่ไม่มีไม่มี สระลอยอ่ะ <laughs> แต่ภาษาอังกฤษง่ายกว่านะพี่ว่า โอเคครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ